สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับสิ้นปี 2023 นี้ คลิปนี้มะนาวจะพามาอัปเดตโซฟาราคาหลักพันที่คุณภาพจึ้งใจแน่นอนจัดมาให้ครบจบทุกสไตล์ ทั้งงานบ้านเดี่ยวบ้านทาวน์โฮมบ้านทาวน์เฮาส์หรือว่าบ้านแฝดคอนโด จะมีรุ่นไหนน่าสนใจยังไงบ้างไปดูกันค่ะ ตัวแรกต้องพูดถึงคนนี้เลยเพราะว่านี่คือลูกรักของเราเอง น้องเอสโทค่ะนี่ 9,990 บาทค่ะ น้องเอสโทเนี่ยเป็นงานโซฟาทรงคลาสสิกนะทุกคน แต่งบ้านสไตล์หรูหราทัชมาฮาลตัวนี้เข้าได้หมด ซึ่งตัวนี้นะคะ นุ่มมาก confirm จริงจากการใช้งานของมะนาวเองที่ระยะเวลา 1 ปีที่นอนตัวนี้มาทุกวันเนี่ยบอกเลยว่า happy สบายใจ เวลาพิงหลังตัวนี้คือบอกเลยว่า love สุดๆ เพราะว่าช่วงล่างตัวนี้จะดันเอวพอดีและด้านบนจะรับไหล่พอดี น้องคนนี้หน้ากว้างอยู่ที่ไซส์1เมตร10 เซนสามารถเลือกผ้าเลือกหนังได้เยอะมาก จะเป็นผ้าฮอลแลนด์หนัง PU ลายไหม อันนี้คือตัวแรกลูกรักของมะนาวเองมากันที่ตัวที่ 2 ค่ะ คือน้องจูเนียร์ 9,990 ตัวนี้มันจะมีความแบบ modern มากขึ้น แล้วตัวนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้เป็นงานมินิมอลมินิใจราคาเบา แนะนำว่าให้เปลี่ยนสี พอมันเป็นงานสีอ่อนเนี่ยมันจะดูมินิมอลมินิใจทันที น้องจูเนียร์เนี่ยเป็นงานโซฟาที่เนื้อนั่งค่อนข้างอยู่ในเลเวลระดับแบบว่าตรงกลางนิดนึง คือเนื้อนั่งเนี่ยมันจะมีความแบบนุ่มลงไป ไม่ได้แข็งนะคะ แล้วก็หมอนพิงเนี่ยจะค่อนข้างโอเคเลยสำหรับน้องจูเนียร์จูใจตัวนี้นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ไซส์2เมตร แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษตรงที่ว่าสามารถปรับ base ซ้าย base ขวาได้เลยตามใจชอบ เลือกสีได้เยอะมาก หรือว่าจะเลือกเป็นหนังก็เลือกได้เหมือนกันสำหรับน้องจูเนียร์อันนี้มะนาวฝากไว้ด้วย ใครที่อยู่คอนโดบ้านทาวน์เฮาส์โฮมตัวนี้วางได้แน่นอนค่ะ มากันที่น้องแดนิสค่ะแดนิสเด่นใจลูกสาวแม่ เป็นเบอร์1 number one มาก่อน ตัวนี้เป็นงานโซฟาขายดีที่ราคาไม่เกินหมื่นของร้านKlong9เฟอร์นิเจอร์ของเรา มีความนุ่มฟูดูน่านั่งงาน classy แต่ตัวนี้ modern ขึ้นมานิดนึงบริเวณทรงแขนที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยม ตัวนี้เนี่ยโอ้เนื้อนั่งค่อนข้างมีความกระชับนะทุกคน คือกระชับ firm มากๆ เรียกได้ว่าถ้าดูหนังเรื่องหนึ่ง2 ชั่วโมงแล้วนั่งดูจนจบเนี่ยตัวไม่ไหลไม่เหลวแน่นอน ส่วนที่พิงผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ค่ะ ใครที่ชอบงานดันหลังเยอะๆ รับช่วงคอพอดี อันนี้มะนาวแนะนำมากๆสำหรับน้องแดนนิส ใครที่ต้องการนอน bed ยาวนอนราบไปเลย สามารถปรับได้ มีที่วางแก้วน้ำให้ซ้ายขวารวมถึงแถมหมอนแบบนี้ให้ 2 ใบ รุ่นนี้นะคะ เราจะมีสีเฉพาะให้เป็น limited เนาะ แต่ bed ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยว่าจะด้านซ้ายด้านขวา ราคาโปรโมชั่นค่ะ 9,990 บาท จัดโปรลดเหลือ 8,990 กว้าง 2 เมตร bed ยาวเมตร65 เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันดีกว่า อันนี้คือน้องไดอาน่าค่ะ รูปลักษณ์แขนของเขาในลักษณะโค้งมนสวยแบบนี้ เปิดร้านเสริมสวยเนี่ยก็เอาน้องไปตั้งโชว์สีสันได้ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยหน้ากว้าง2เมตร15 เซนนั่งได้หลายคน แล้วก็มี stool ให้อยู่ในเซตน้องคนนี้เนื้อนั่งเนื้อสัมผัสเป็นยังไง รุ่นนี้ค่อนข้าง firm กระชับเลย แล้วก็เป็นงานทรงตัวไอแบบนี้รับแขกได้ค่อนข้างเยอะ หลังพิงก็จะมีความ firm กระชับนิดหนึ่งใครต้องการไปซื้อแบบรับแขกเปิดร้านเปิดบริษัทต่างๆมะนาวแนะนำน้องไดอาน่ารุ่นนี้มีสีให้เลือกเยอะมากๆค่ะทุกคน 20-30 สีตรงนี้ทุกคนสามารถเลือกได้เลย ราคา 9,990 บาท ทั้งหมอนทั้ง stool ครบเซ็ตครบจบในตัวเดียว รุ่นนี้สามารถปรับหลังได้ด้วยนะ มากันที่ Color ค่ะ อันนี้เป็นงานโซฟารุ่นใหม่ของเรา Color ราคา 8,990 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าเป็นงานโซฟาทรงตัวไอตัวนี้ไซส์หน้ากว้างเมตร50เมตร50เพอเล็กไปหรือเปล่า นอนได้เลย สบายๆ ที่พักแขนคือนุ่มมาก นอนแบบนี้ไม่อึดอัดไม่เกร็งไม่อะไรทั้งนั้น ฟังก์ชันคือแน่นมาก ยกขึ้นออกมาแบบนี้ นอนยาวได้เลย ปรับหลังได้อีก ใครที่แบบว่าเฮ้ย Color ตัวนี้ไซส์เล็กเนื้อนั่งเป็นยังไง ค่อนข้างมีความ firm กระชับนะ ลุกนั่งค่อนข้างง่ายน้ำหนักเยอะก็ขึ้นลงได้สบายๆ ตัวนี้จะมีสีค่อนข้างจำกัดเลย แต่ว่าเป็นสีในสต็อก limited สวยทุกตัว ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่หน้าตาคล้ายๆกันนะคะ ราคาเท่ากันเลย 8,990 บาท อันนั้นคือน้องอีโก้ไซส์เท่าๆกัน ขอแค่คุณบอกมาเราพร้อมจะจัดให้และโซฟาตัวต่อไปขอเชิญทุกท่านและพูดอย่างนี้ได้บ้างในคลิป น้องวูดดี้ค่ะ นี่ถือว่าเป็นงานโซฟาที่เรียกได้ว่าแถมหมอนใบใหญ่ที่สุดมีความย้อนยุค ด้านบนก็จะมีความเป็นสี่เหลี่ยมนิดนึง แต่ด้านล่างก็จะมีความแขนเป็นโค้งมนแบบนี้ รุ่นนี้สามารถปรับหลังได้นะคะ 3 ระดับเหมือนกับทุกๆ รุ่นที่ผ่านมาเลย ส่วนเนื้อนั่งตัวนี้ค่อนข้าง firm กระชับ รับแขกได้ค่อนข้างเยอะ 4-5 คนนั่งได้ ปรับนอนเป็นเตียงราบได้ แล้วหมอนใหญ่ขนาดนี้คุ้มแน่นอน ตัวนี้มะนาวมีสีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะ จะเป็นหนัง PU ลายไหม จะเป็นหนัง PD ตัวนี้เลือกได้หมดเลย ในราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ จากราคา 7,990 บาท จัดโปรลดเหลือ 6,990 บาทเท่านั้น ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ไซส์1เมตร88 เซนค่ะ ซื้อเอาไปแบบว่าอัปเกรดราคาห้องของเราเนี่ยก็สามารถทำได้
อันนี้ชื่อรุ่นอะไรครับเนี่ย
อันนี้ชื่อว่าน้องเอสโซค่ะ เอสโซรุ่นนี้นะขายดีมาก รุ่นนี้เป็นงานโซฟาสไตล์ modern งานความเหลี่ยมของเขาเนี่ยทันยุคทันสมัยปัจจุบันแน่นอน ราคานะทุกคนถ้าได้ยินต้องกรี๊ดเพราะเป็นงานโซฟากว้าง 2 เมตร base ยาวเมตร60 แล้วเนื้อนั่งนี่ มีความนุ่มลงไป นั่งแบบสบาย หมอนใบใหญ่นั่งพิงได้เลยเต็มที่แบบนี้ มีที่วางแก้วน้ำให้ทางด้านซ้ายด้านขวาและที่มะนาวชอบที่สุด นอกจากการปรับ bed ได้ตามใจชอบแล้วเนี่ย รุ่นนี้ยังมีช่องแห่งความลับ เปิดเก็บของใต้นี้ได้อีกจ้า และในฟังก์ชันแน่น ๆ ขนาดนี้นะทุกคน เรามี 2 สีให้เลือกนั่นก็คือสีเทาแบบนี้ และสีน้ำตาล ราคาโปรโมชั่นโคตรเด็ดจาก 6,990 บาท เหลือ 5,990 เท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันที่งานสไตล์มินิมอลกันอีกสักรุ่นหนึ่งจิ๋วแต่แจ๋วแน่นอน มากันที่น้องซีโร่ค่ะ อันนี้คือจิ๋วแต่แจ๋วเลยตัวนี้ เรียบน้อยเบาบาง สบายๆ มีขาลายไม้มินิมอลมูจิ ตัวนี้เนี่ยมะนาวเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเจอบ่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นใน Pinterest เพจแต่งบ้าน ตามคลิปวิดีโอต่างๆ โซฟาทรงเนี้ยเป็นที่นิยมมากๆ แล้วราคาถูก ตัวเนี้ย 6,990 บาทเท่านั้นเอง หน้ากว้าง2เมตร47 เซน สามารถเลือกสีได้ด้วยนะทุกคน ถ้าไม่ชอบงานสียีนแบบนี้ อยากให้เป็นมินิมอลจ๋าๆเนี่ยมะนาวแนะนำพวกสีน้ำตาล บอกเลยว่างานครบจบในตัวเดียว เดี๋ยวมะนาวพาไปดูตัวที่ราคาถูกกว่านี้กันดีกว่า ก็คือ Recliner ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นโซฟาในอุดมคติเลยนะสำหรับงานไซส์หนึ่งที่นั่งแขนนุ่มๆฟูๆ หน้าตาดูอบอุ้ม พร้อมรับพร้อมนอนพร้อมนั่งคนเดียวได้อย่างเต็มที่ ถามว่าน้องคนนี้เนื้อนั่งเป็นยังไง ตัวนี้เป็นงานฟังก์ชัน ถือว่าเป็นงานฟังก์ชันที่เนื้อค่อนข้างนุ่มกว่าหลาย ๆ รุ่นที่มะนาวนั่งผ่านๆมา แล้วก็ที่พิงรุ่นนี้แบบถึงในช่วงระดับศีรษะระดับคอพอดี มีที่วางแก้วน้ำให้สองข้างทางด้านซ้ายด้านขวา มีที่เก็บของด้านข้างเป็นตัวถุงสำหรับเก็บพวกรีโมทหรือ magazine ให้ นอกจากนี้สามารถปรับนอนเอนยาวได้อีก ไม่ว่าจะเป็นงานเอนหลังแบบนี้ หรือนอนราบไปเลยแบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 สีตอนนี้นะ นั่นก็คือ 1 เลยเป็นหนังสีเทา 2 เป็นงานผ้าสีน้ำตาลในราคาเท่ากัน 5,990 บาท ขอปิดด้วยตัวที่ราคาน่ารักที่สุด 1 ตัวเนี่ยคือไซส์1เมตร80 เซนเป็นงานโซฟาสไตล์มินิมอลมินิใจขั้นสุด ถึงเรียกได้ว่าเรามีให้เลือก 2 สีจุกๆ รุ่นนี้นะคะ น้องมิเกลเนี่ยจะมีความนุ่มฟู คือในเรื่องของที่นั่งเนี่ย มันก็จะมีความนุ่มเด้งมากขึ้น แล้วตัวที่พิงก็จะนั่งได้ผ่อนคลายมากขึ้น รุ่นนี้แถมหมอนให้ 2 ใบ ปรับหลังได้ 3 ระดับ ราคา 4,990 บาท แต่ถ้าเป็นสมาชิกร้าน Klong9 เฟอร์นิเจอร์ แล้วซื้อสินค้าครบ 5,000 บาท และซื้อในราคา 4,590 บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มแน่นอน แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับงานโซฟาราคาไม่เกินหมื่นวันนี้ แต่ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แถมน้องคนนี้ให้สักตัวแล้วกัน อันนี้เป็นน้องรูดี้สินค้าขายโดโช ไม่รู้นะว่าจะเปิดตัวขายยังไงเมื่อไหร่นะ แต่ว่าราคาคือต้องพูดเลยเพราะว่าเป็นงานหนึ่งที่นั่ง armchair 3,990 บาททุกคน ผ้าดีด้วยเป็นผ้าฮอลแลนด์ อันนี้บอกเลยว่าแถมให้เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ของ YouTube Channel Klong9 เฟอร์นิเจอร์หรือถ้าอยากสอบถามเพิ่มเติมรุ่นนี้มีสีไหมอยากดูรีวิวจังเลย ทักมาได้เลยค่ะที่เพจ Facebook Klong9เฟอร์นิเจอร์นะ ร้านเราอยู่ Klong9ธัญบุรี เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มครึ่ง 1 ทุ่มเลยค่ะ วันนี้วนาขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับรีวิวครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ